ยนคนก่อน
เปลี่ยนน่ะ เปลี่ยนตัว
แต่ละถูกพ่ออีกวะ
หันแล้ว
พ่อ เข้า ไม่ขีดให้เสีย
ปูเลยแม่ให้นั่งน้ำเนี่ย
ที่มันนั่งเบิดว่ะ พ่อกระเทินอ่ะเอามา
ปูกับปู
ปูโลด
บ่เปียกหรอกนะ
ไม่เปียกดอก
ไม่ขีดต้องใส่บัตร
อยู่นี่แหละอยู่น้ำเจ๊ตังเดี๋ยวเอาให้กันเด้อ ถูบเสียงท้ายก็อยู่ในนี่ได้แม่ อยู่ในกระเป๋าห้องนี่แหละพี่น้องคะเดี๋ยว รอตัวเลขอ่ะคุณแม่
แต่บุญข้ามบ่กล้าเอิ้นเฮาเด้แต่ไฟว่าภูขาพญายเกี่ยว พญายจำ
<laughs>
ภูขาให้ภูขามัน
ผู้ขาไฟผู้ขา
ทูบ บ่พออันหนึ่ง
มันว่าติ
ไม่ไหน
บ่พอเอาแต่ของเจ้าก็ได้
เอาหาก็ได้ตัว บ่เอาหา
หาบ่
บ่พ่อเอาหาดอก
เอาขี้ เอาเจ้าจุดผู้เดียวก็ได้
ไม่ขีด
บอกไม่ว่างมันคือเพิ่นนี่ สาธุไปเลย นั่นแหละ กลับมาไว้ความถูกน่ะ
มาขอจับเจือได้พี่น้องเอ้ยนะคะ ก็คือเฮากับไหว้ ปูเพิ่นแล้วนะคะ ดอนปูตาไปแล้วแต่ว่าหม่อง
จะไม่ไหว เจ้าที่เจ้าทานของไอ้
จอมโพ้นอันนี้ก็คือเฮากะ มาขอมาซองน้ำเพิ่นได้ถ้ามีโชคกะเฮ็ดบุญร่วมกันคือเก่าพี่น้อง
พญาปวก
คุยกันกับคุณแม่อยู่คันถึกนี่สิเอาเก้าอี้มาให้เพิ่นจักสุดพี่น้องผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ได้เด้อ งวดนี้นะสิเอา3ตัวบ่แม่เฮา
งาน
3ตัวค่ะพี่น้องอันนี้แม่ออนนะคะ ปกติแม่ออนเพิ่นว่าเลขเทวดาได้สิมาบอกแต่ว่า เมื่อนี้สิขอ
เทวดานะบ่ซื้อ หา33ก็บ่พากันซื้อครับ
อีหยังก็แม่งวดก่อนว่าจังใดก็เพิ่นบอกว่าจังใดก็เทวดาบอกบ่มีคนมา
คือว่า
53
กระซิบบ่
งาน
53นี่ก็บ่พา
มักมาเลย
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยค่ะ
กันซื้อ
มักมาเลยว่า53ออกสิออก53ซะเนาะกันออกแม่นอีหลี
เพิ่นกระซิบบ่
แม่น
เห่อแต่น้ำเด็กอันนั้น
เหอแต่น้ำเด็กเขาอื่น
เด็กเขาเจ้า นี่มันน้ำกินนะเยอะไหม
แต่ตะถูกไอ้นี่ถูกฉัน
เอาไปได้เอาไปได้เสียบ
ข้างหลังแม่ถูบเสียงท้ายอยู่ในกระเป๋าข้างหลังแม่นายนะ
เสียบลงมา
ตาราง
เสียบทางก็ได้แต่
ข้างล่าง ข้างล่าง
เออมองนี่ก็ได้เออนั่นแหละ
โอ้งวดที่แล้วนี่คุณแม่ออนนี่ได้ตัวเลข
ได้ 53
จาก ได้53
แม่น
คนมันเอากันโหดเนาะ
ได้นี่คือ
ได้ไปดึงอันตัวอื่นมา
มา มาค่อยจับเอา
มีคนมากระซิบบอกบ่แม่
เรียกเอา
แม่น
ถ้าไผเคยได้ยินไอ้ไผเคยได้เบิ่งไอ้เทปไอ้คลิปที่แอดเคยลงไปนะคะคุณแม่ออนเพิ่นก็เคย มีโชคลาภจาก
ให้แม่นอยู่เด้
มีโศกสี่งวด
จักงวดก็ค่ะ
ออกสี่งวดเรียนกัน
สี่งวดซ้อน เว้าสู่ FC ฟังแหน่คุณแม่ว่าแต่ก่อนเคยได้ตัวเลขนะ
เคยได้ ถือเลียดกันสี่งวด
ค่ะ
งวดพันที่มานี่
จังว่าเขา ให้ได้หาสามเขาว่าบ่ซื้อ
แต่ว่าบ่เอาคิดว่าเลข คิดขึ้นมาได้ในใจเลยว่าเลข53
ค่ะ
แล้วลองว่าบ่เอาก็น่าสั่นออกมาอีหลีวันย้ำออกโอ้จะได้ว่า
53นี่เพิ่นมาบอกบ่เฮาคิดว่า
คิดว่า แม่น
คือครูเทือเลขครูเทือก็คิดว่าจั่งซี้บ่
คิดมัก
สาธุค่ะ
ทั้งฝันทั้งคิดทั้งหยังเราก็โชคดีอยู่เด้
ฝัน อังคือ ว่าดวงดีเนาะ
ดวงดีตัวสี่งวดเนาะ
สี่งวดเลื่อนกัน
พี่น้องค่ะ
ทายได้ว่าเที่ยงอยู่ดอกเนาะ
ค่ะคุณแม่นะคะเดี๋ยวพี่น้องรออันเบิ่งเลขถูกกับคุณแม่
ฮะ
มื้อนี้ขอเลขหยังคะคุณแม่คะ
ขอเลขไง
หวยรัฐบาลไทยบ่
รัฐบาลไทย
เอาอยู่จอมปลวกกันน่ะ
ขอจอมปลวกนะเนาะ
พี่น้องซองน้ำกันนะคะ
เบิ่งสูบน้ำเบิ่งจอบน้ำ
เบิ่งสูบ
คุณแม่ออนเพิ่นสิขอให้ FC แฟนคลับแฟนช่องกะถาเบิ่งน้ำกัน
เอาตามบ่ เอาตัวนี้ก็ได้
ต้องขอกับคนที่เพิ่นเคยมีดวงมีโชคเอามาขอ
เอาอีก เทลงไปรด
ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง
เทลงขึ้น เททั้งเทิงลงทั้งล่าง
ป้า ยุ่งคือหลายแท้พี่น้อง
โอ้ยขนาดจุดธูปละ
ลืมเอาเนี่ย ลืมเอาแนวสีดอันมาทากระโตไหมพี่น้อง
จุดธูปแล้วมันก็ยังบ่ลงอยู่ เอา นี่ละอยู่หมองนี่ละ
เพิ่นทาแป้งคักๆจังเห็นว่าติแม่
ปวดขาดูดังเด้อป่วย ไปเป็นหลาน ปวดผายลูกหลาน เก่งๆตัว ขอโศกขอลาบ
เขาเจ้าคือซาแท้เงินล้านเงิน เอาเงินแสนก็ได้ตัว บ่ได้เงิน
มีแต่คนอื่นซากะไทเฮานี่ล่ะว่าค่ะซากะแต่ว่าได้อีหลีคำว่าซาบ่แม่นว่า
แม่น ก็ได้อีดีแหละเนาะ
บ่แม่นซาหยังซาบ่ซื้อนำเพิ่น <laughs> เฒ่าแล้วก็ปึกหนาอีนี่ยังว่าอยู่
งวดอันออกได้นะ196บ่
ค่ะ
ก็ได้น้ำเพิ่นจีเนี่ยเนาะ
เจ้าได้น้ำเพิ่นบ่
แม่ได้อยู่
ได้เยอะเท่าไรอยู่
โอ้ติ
ว่าเจ้าก็ต้องนี่
ได้ก็ไม่หัว
นั่งอยู่ในข้างหลังเนาะ
โอ้เอาเจ้าหนูมาถ่ายคลิปมันเจ้านั่งอยู่ข้างหลังบ่
แม่น แม่น
โอ้ติ
แล้วก็ได้นำไหม
หนูนั่นแต่ว่าหนูมันบ่ได้ซื้อตอนนั้นน่ะ
จ นว่าเจ้าได้บ่เนาะก็ว่าเจ้าสิได้หนักติแต่ก็ว่าเนาะ
โอ้หนูบ่ซื้อเลยดิมื้อนั้นหนูบ่ได้มักเลยเลขนี่
บ่ โอ้
บุญธรรมว่าสิซื้อบุญธรรมยังบ่มีดวงเลยแหม
อืม เจ้าเห็นตัวไหนยาย
อันนี้ล่ะคนบ่มีดวงพี่น้อง
ว่าแล้วว่าซุมนี่เขาเจ้าก็สิถือคักอยู่ดอกเห็นว่าเนาะ
เขาเจ้าก็ซาว่าเจ๊ตังถือหลายพู้นแหล้ว
นั่นแหละ
เนาะแม่เนาะ
เห็นนับกันคักๆเนาะ
อืม
โอ้แม่ท่าอีกเนี่ยเป็นหยังหนูบ่เห็นแหม
ว่าแล้วตะแป้ง
เอาอีก
เอาไป
ใส่หลายๆเนี่ยบ่เห็นเลข
เด้อปู่ซอยลูกสลานนี่นะ เห็นบ่
เห็นอยู่บ่แม่นาย
เรียน37
ฮะ
37
เอ้ย
นี่เด้3
แม่นายเห็น 37
อะไรนะ 374 374 3ตัว นี่เลข4
ให้แม่สี่นะ
นี่เลข 3
บ่
เอาหางทูบสี่นะ
เห็นไหม นี่เลข3
บ่เออ
นี่เลข7นี่เลข4เห็นไหม
อืมบ่
บ่
374
จะตาดีแท้บ่
โอ้คุณแม่เพิ่นเห็นสามตัวพี่น้อง
อธิษฐานเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิเอากล่องให้เบิ่งใหม่
อธิษฐานจิตอยู่ในใจเพิ่นก็เห็น
เดี๋ยวพี่น้องตั้งกล่องใหม่ก่อนเธอพี่น้องเห็นนำ
เจ้าเห็นตัวไหนเขา
ฮะ
บ่ทันได้เห็นหยัง
เห็นแล้ว
นี่จะเห็นแม่นบ่นี่เลข3บ่
อืม
นี่เลข 7นี่เลข4
เห็น เขาเห็นคือแปดเด้
374ได้เห็น
เอ้ยเห็นคือ
พี่น้องเบิ่งมานำก็ได้
38ไปจั่งซั้น
38 37ก็อยู่ใกล้ๆกันน่ะ
เธอเพิ่นเห็นนำ
เห็นสองนำติ
เลข
ไลฟ์สดก็อาจสิบ่เห็นชัดดอกพี่น้องเอ้ย
374คันซื้อเลขแล้วเลขอันห้าน้อยมันต้อง34
แม่นบ่แม่
แม่น มันสองชุดนี่เห็นบ่374แล้วก็
ตอนแรกๆกันหนูเห็นเลขห้าเด้
34 34 74ได้
บ่
แม่นตอนแรกๆ
มาแต่ 4มันมีหยังคือมาหลายแท้ เดี๋ยวไปเสียเด้อว่า4 บ่มา
นี่ก็
อืม
เดี๋ยวอย่าไปเชื่อเด้ว่าติ
บ่
มันลอยมาบ่
เดือดแล้ว
ว้ายเลขตัดน่ะยังเข้า
อืม
โอ
นั่น้
แต่ก่อนมันก็บ่ค่อยมาเด้ปีนี้มันเริ่มมาเด้ปี
374
นั่นนั่น
นี้
ตั้งปีไม่ยังไง ตัวใหญ่68เนี่ย
ใช่แม่
8668
คุณแม่คือตาดีแท้พี่น้อง แอดบ่ทันได้เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
แม่ว่ายายเฒ่า นี่8นี่6
บ่เขาประเทศก็75นี่
86
แม่นบ่แม่
คือ752
นั่นแหละมันก็เห็นคนละตากันตาสี่ตา
โอ้ย
อืม
แต่ว่าตาไฟตามัน
อืม572
เห็น465
บ่อืม
แม่นายเห็นตัวใดก็เห็นแล้ว465เนาะ
ก็เห็น374แล้วก็68 86ไม่ใช่68 86เป็นข้างล่างเลย ล่างอยู่บน ตัวนี้เพิ่นบอก3ตัวนะเพิ่นบอก2ตัว ได้แค่นี้ละค่อย
จอมปลวกเงินล้านบ่แม่นเงินแสน
อืม
ได้ไหนเดี๋ยว86
น่ะ
เนี่ยเลข3ตัวคือ374ก็ต้องไปเอาหลายอย่างเอาเลยมูเจ้าซึ่งนั่น
จอมปลวกเงินล้านค่ะพี่น้อง เจ๊ตังเห็น
นี่ดำฮะ
อะไรเกียรตังก็เขียนน้องเกียรตัง
นี่ระวังคน
เจ๊ตังเห็น 465เด้อพ่อค่ะ
เอาก็ได้เนาะ จ้ะ
456แหม
456
มันคือเขียนของหนูแล้วหนูเห็นตัวนี้หนูก็เคยเห็นแม่นอยู่นี่หลายรอบอยู่เด้
อืม เออเนาะ
456กันนะ6มันหลาย
นั่นแหละเออ
456
456มันก็จะเป็นของไอ้นั่นที่ก็ดีของ
โอ้ ทำไม
แม่นายเห็นตัวใด
ต้องไปเห็นตัวนี้นะ374นี่นะ
374มันเห็นบ่คือกันอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
แม่น แม่น
ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นมันคือเลขห้าคือเลขหก
แม่อ่อนตัวใดค่ะ
เอ้ย เจ็ด เอ้ย572
มันจะเป็นเลขหกก็ได้เลขแปดก็ได้ตัวนี้
จะใจมาก 5775 นี่ไหม
6 5 6 5 6 8
เลขธูปตัวใดแล้วบัดนี้
5 8
เพราะกันเห็นสามตัวพี่น้องเพราะว่าขอสามตัว
เอาแต่สามตัวให้เพิ่นก็ได้นะ
สามตัวแล้วแล้วแต่พี่น้องมักนำบ่มักก็จะเอาให้เบิ่ง
แม่น แม่น
เนาะแม่
แม่น
สามตัวมันเป็น 56
แต่ว่าขอสามตัวเพิ่นให้สามตัวอีหลีได้เพิ่นบ่ให้สองแม่
ขอสามตัว
มันเป็นอัน56คือเกตต่างว่านะตามันบ่คือนั่น
เบิ่งคักๆซะก่อนเฮา
56เป็น58ไหม
ค่ะ
เนาะเบิ่งนี่คือนี่คือจัง58นี่นี่8นี่5นี่5นี่8
นี่
แม่นบ่แม่
58 56เอาเลยเท่านี้แหละ
58
แม่นบ่
4 5 6มันถึงกันละ
อีหยังเกาะอีหยังเกาะ
58
58บ่อีกตัวหนึง
แม่น
บ่
แดงห้า
58กับ 56
เออ
อ๋อ
ของยายเฒ่าเห็น56 58น้องข่อยเห็น 56ที่แรกว่าเป็น68บ่แม่นเป็นเลข56
8
ติ
นี่อยู่หมอง
ติ
เจ้าเห็นนี่ตรงใด
นั่นนะหมองข่อยชี้นั่น
บ่ โอ้ยเห็นนี่วางนี่
เห็นคนละหมอง มันถือกันละว่าต้องเขียนน้องอีกหรอก
58บ่ต้องบ่
บ่ มันเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เนาะ
มันเป็น56
ที่แรกรูปใหม่ๆเนี่ยน้องเห็นเลขห้า
เพราะว่ามัน 86 มันบ่แม่นมันเป็นมัน
บ่
ค่ะ
8คือ5จังซี่นะ
ค่ะ
มันเป็น56
พี่น้องซ่องเอาเด้อค่ะซ่องเอาเด้อพี่น้องค่ะ
374นี่ 572ของยายอ่อน
แม่นบ่ แม่ออนเป็นคนลูบแม่ออนเป็นคนลูบเลขแม่ออนเป็นคนขอแม่ออนเห็นเป็น572บ่แม่
572
572โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เจ้ายับอ่ะ
แม่ออนฝันอยู่บ่คะงวดนี้
ยังบ่ฝันเลย
บ่
แต่ว่า
ถ้าสั่นงวดนี้ก็คือขอน้ำจอมปลวกเข้าเนาะ
คือสิไกลว่า ขอน้ำจอมปลวกไว้ก่อนเนาะหาเพิ่นหาจังว่ากัน
ค่ะ เพื่อฝันก็บอกแฟนคลับหน่อยเด้อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวบอกคือเก่าละ
ค่ะ
มันยาลายมืออยู่เนาะ
นะยังอย่าลายมืออยู่
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถึงหอกันทีหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหาเพิ่นใกล้ๆหาเพิ่นไปนั่นอีก
อันผู้ใดมาค่าน้อยก็ซื้อ
เสียงไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาลงมาแล้วบ่เลขอะ
เอ๊ะ
เลขเจาะมันเป็น18ยังไงนะ เลข8ให้เลข0เลข8ได้ไหม
เลข8
น่ะ
เลข8
พอยังมาสิบ่แม่น 86
ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวแอดสิพาท่านผู้ชมไปซองเบิ่งนะคะ
86คักๆ
มาเขามาหนีผัดบ่ฮ้อนเนาะ ว่างหันฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
86 คักๆเขา เรียนแบบ
18กักตัวเนาะ
อ๋อคนเพื่อวัน
ฮะ นี่หยังแม่
นั่งเนี่ยไข่มดแดง
อยู่ไส
มันไปยังหันแต่เด้อ
โอ้มันไปเอามาแย่มันมีคนมาแย่
ไอ้หน่อยค่ะ
บ่
ที่มาทำความสะอาดเด็กหน่อย
ก็ไปขอมดแดงคือ
มาน้ำปู
อยู่ไสล่ะบัดนี้พี่น้อง
ชี้บอกมันคือเขาเอาถูก
ใช่แม่ มองนี่ตัวได้แม่
เนี่ย374 456
เป็นห้าเป็น 58
เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนค่ะท่านผู้ชม มาสาธุเอามาเจ๊ตังลองรูปจักหน่อยก็ดูแม่ขอรูปเนี่ย
เออมันอัน มันอ่านแล้วมั้ง72นี่
ฮะ
72
72บ่
นะคือดังวัดอันนี้แท้
โอ้ยอีเดียตัวเลขอีหยังว่าอันไว้เพิ่น
ขอรูปหน่อยเด้ อ ผู้ค้า
เขาก็เจ้าน้ำเด็กเก็ดสอง
เลขทูบ18อะไรวะ ก็สิเห็นแหละ
ยังละบัดนี้
ได้น้ำไทย
ได้บ่ เอาให้เห็นเด้บ่เห็นบ่ยอมเด้
ห้องแค่เต่ากันเห็น
เอาอีกหนูยังบ่เห็น
มองอันห้องแค่เต่ากันเห็นรูปมองหันกันเห็น17
นี่ มันก็ตรงเดียวกับอันพุ่นแล้วสนะ
นี่17ตัวบักใหญ่เบิ่งเกิน
อยู่ไส
เนี่ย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 
บ่ เห็นตัวเลขบ่17 บ่
นี่ นี่หนึ่งนี่เจ็ด
โอ้บ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นเลขห้าน้อยบอกจังมาบอกลายแท้
น่าจะเสี่ยงไปแต่พี่แล้วเนาะ ขอเด้อขอเด้อปูเด้ออยากได้เก้าอี้ชุดใหม่ก็สิเอามาดอกให้ถือให้โชคให้หมาน ขอเป็นโตสัดๆหน่อยนะ
17 17 <coughs> นั่น คนมันแมนจับหมด
ฮะ คันแม่นจามเลยบ่
เออ17 <laughs> อีนี้ตัวตะกี้ของว่าจามเนาะ
แน่ แม่ไหน เอาตี
ขอว่า 17 17มันแบบจามตืดตัว
คุณแม่เห็น17อีกเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องเห็นอยู่บ่เดี๋ยวเด้อแต่ว่าหนูรูปหนูว่าสัตว์ขึ้นได้เดี๋ยวนี้
เออ แมน
เลขสัตว์ขึ้นเด้ คือบ่มา พี่น้องเห็นนำเฮาบ่
เลขทูป81บ่818บ่
ไป18อีหลีแม่
18นะ
181พี่น้อง
เขายังมา
โอ้ มีเลขหนึ่งเนาะ
เลข8นี่เขาเห็นได้ที่แรก
เบิ่งเลขทูปไปนำพี่น้อง
เขาก็เห็นว่า86มันมาแม่นเป็น81
เลขทูปกับท่านผู้ชมค่ะ
เลขหนึ่งเลยเนาะ
อันนี้เป็นเลขทูปแมนแม่
นั่นแหละ
181
เลขทูป181ค่ะท่านผู้ชม
อย่าไปลืมนะ
อย่าลืม
อันนี้มันก็จะขึ้น18อยู่ได้อันตอนนั้นที่หนูรูปแม่
เออ18 17เอาเลย
เนาะ
ว่าอยู่ บ้านรูปลงมาคือจัง
หนูว่าหนูเห็นเลข8อยู่ได้หนูหอกว่าท่านได้เว้าพ่อแม่ไหนว่า ค่ะ
เขาเห็น
พ่อแม่ไหนมาเห็น
ตัวสุดท้ายอีวังนุ่มเนี่ย
เขาเห็นเลข8เป็นเลข6
เห็น18
โอ้
เลข1เป็นเลข6เขายังว่า68 68บ่แม่นเป็น 18
เห็นสองตัวที่จันรูปเจ้ารูปเห็น
ค่ะ
เป็น81
ค่ะ
นี่บัดนี้
8แล้วก็
บัดนี้เห็นนี่หันก็เป็น181
แม่ไหนบ่รูปบ่
บ่เห็นแล้ว เขาเห็นแล้ว
ปกติหนูบ่ค่อยรูปเด้หนูว่าตรงๆปกติหนูน่ะสิบ่รูปนะ
เขาจะเอาซ้ำนี่ล่ะ มันถึงแล้วล่ะ18กับอันเขาว่าเป็นเลข6เขาว่าเป็น68บ่แม่นมันเป็น18
8เห็น8คักๆน่ะเห็น81คักๆรูปแปด
8 กับอันเลข3ตัวนี่ล่ะ
รูปแค่ที่ สองแค่ที่สามดูแปด
3 7 4 นี่ล่ะ
ตัวสุดท้ายเลย
มาที่แรก
นี่แม่เห็นนี่บ้างนี่แม่นี่แม่
บ่
แม่นเห็น81เลย มือสุดท้ายเลย
เอาทดสอบ
ๆเฮาซื้อมาหันบ่ถืออาจสิออกงวดนี้
มาแม่
81มันเป็นซื้อหน่อยได้บ่หันเหมือนเงินพันเก่า
จัดเต็มเลยมันบ่
จัดเต็มไม่เสียวคัก
เปิดพัน
งวดนี้สิจัดตัวได้แม่
ๆอันนี้แหละ
หวดมันจัดไป1,300เนาะโอ้ย
ป๊าดเลข3เลยมาสัตว์แท้
374คนนี้แหละ
แม่ไหนเอาทูบมาได้แม่นี่หนูขอเสียแฟนคลับ
374นั่น
<laughs> เลข3มั้งเนี่ย
บ่
นี่แม่
เออสามหนัง
สัตว์เท่าได้นี่
สามหนังละ
บ่รู้ยังบ่เห็นครู อันนี้มันเลข3 3กับ8นี่สิเป็นตัวเดียวกันไหม
อืม
อาจจะเป็น3หรือเป็น8แต่ว่าที่แน่ๆจังซี่แหม แม่นบ่แม่ว่าคือหนูบ่ แต่แม่นหาครูดูบัดนี้
หนึ่งมันมี
แต่ว่าเบิ่งในนี่ก็จะเป็นเลข6 5เด้นี่6 5เด้
บ่
แม่นนี่เห็นบ่นี่แม่
เป็น
สมมติว่าเนาะ
มันจะเป็น5 6 6 5เลขพี่บอกบ่ เลขพี่บอกไอ้นั่นบ่
เด้เห็นบ่เลขหก
เห็นอยู่ที่แรกหนูเห็น4 6 5
นี่หก
พี่บอกอันนั้นอันนี้นะ
ของไอ้มา
ของไอ้นัทน่ะ
ไอ้นัท
เนาะนี่หก
พี่บอก5 4 5 5 6ของเราตัวเดียวน่ะ
ค่ะ
ยายแว่นก็ได้56เพื่อนนี่พ่อใหญ่นั่นฟัน
นะพี่น้องซาตละเพิ่นหายแล้ว
มันคือ 374กับ8118เขียนเลยไหม
เอามาเขียนบัดนี้
เลขทูปเพิ่น เดี๋ยวมันสิลืมเด้
อืม
ฮ่าๆเนี่ยไปเขียนดอกอยู่ มันสิลืมเด้ขอลืมเป็นแต่เด้
ฟังคุณแม่เว้าซะก่อนว่าได้ตัวใดบัดนี้
คันได้นะลืมเลยเด้
คันได้นี่ต้องฝ้าวเขียนเนาะแม่เนาะ
ข้าวเขียนตัว
แม่น
มันสิลืม
ห่วยลืมซื้อเสียดายเด้
อีหลีได้เห็นจะบอกพ่อจำเพิ่นฝ้าวสื่อโอ้เพิ่นฝ้าวเขียน
เห็นบ่ฮักก่อน ที่แรกเขาว่าจามเด้มันไปเห็นไอ้ เลข17
บัดนี้เราจามบ่แม่
ว้าย สิเป็นล่างนี่เป็นบนเนาะจังว่า
มันไปตรงกันได้ก็อยู่พุ่น
เอารถ17 นำ
อีหัน17นะอันนี้บัด 18
เออ
17กับ18เขียนเลย
เนาะแม่เนาะ
แม่น
อันบ่ว่าสิจามเด้บาดข่อยมาทวงห้วยเพิ่นสั่น17ตัวนั้นเปี้ยเลยจามบาทเดียว
ค่ะ
สิแม่นปู่บอก
อย่าลืมตัวนี้อันบ่
17กับ18ก็81เนาะ
81
17กับ18
กับ81
81ไปโหลด 8118
เขาก็กลับไปโลดตัว
8118
7117
เอาเพื่อนก็เห็นอัน
นี่บ่แม่
เด็กเด็กทูบอัน181
คันเพิ่นบอกแล้วมันแม่นน่ะล่ะเขาจามไหมมันก็
แม่น
แต่
บ่ได้ว่าสิ
เลข
ว่าเลข
จามเด้ พอไปท่วง 18
สุดท้ายเห็น 81 18
ข้อย
แต่ว่าเจ๊
81
ว่าแล้วแม่นแล้วอ่ะ
ตังนั้นเห็นเลข3โคโลอยู่เด้
บ่
แต่ว่าเลข3กับเลข8น่ะคือเป็นเลขต้องสงสัยนะ
อ่า
เจ้าก็ต้องเอา38ลงก็ได้
เนาะมันเห็นเลข3คักขนาดเลยไหม
8 มัน 8มันเห็นอยู่แล้ว
แต่ว่าหนูก็คิดว่ามันก็สิเป็น81คือของแม่นี่ล่ะหนูก็บ่เขียนดอกแต่ว่าหักเด่น3เอาก็แล้วกัน
เขียนเอา 81แล้วมันหลายโพด
อืม
เนาะ
เล่น3ให้เพิ่นจับเอา
เนาะ3กับ8คือตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวกัน
อ๋อตามนี่แหละ
นี่แหละเพิ่น อันจอมปลวกเงินล้านนี่
เออ เงินล้านตัวค่ะกันเนาะ
คนถือหลายเนาะ
ก็มาเอานี่เนาะ
ว้ายคนถือว่าแม่หน่อย
แม่เนาะ
เออแม่น
เด้นี่เห็นว่า
แม่นตัวเนาะ
ขี่ได้ได้จังซี่ก็ดี
ค่ะ
อย่าวางงามมาขี่ได้
ไว้บ่ได้ขี่หลายเด้องาม
อย่าวางงามมาขี่ได้
นึกว่าเพิ่นงามเด้นี่
งามอยู่
งามตัว
เนาะ
แม่น
แล้วก็เอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาได้เลขแล้วก็สิพากลับเด้อพี่น้องเอ้ยยุ่งก็หลายอยู่เด้ออย่าว่าบ่หลายเด้อเพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ
เห็น หลาย แม่น
เขาจะว่ามาคนเหรอพวกเราเด้
แม่น
เราอยากได้ของดีให้พี่น้อง
นั่นเห็นบ่ล่ะแม่ไหนว่าคันเฮาบ่อยากได้ของดีนี่เฮาก็บ่ได้มาก็อยากให้ FC เฮาถืกนำก็อยากได้เฮ็ดบุญร่วมกัน
แม่น
ให้บุญร่วมกันตัวเนาะ
คันผู้ใดถือกะสิได้มาเฮ็ดบุญนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เราก็ได้เขามาเฮ็ดซอยเพิ่น
แม่น มาซอยบุญตัวเนาะเจริญ
ค่ะ
เฮ็ดให้คนกราบไหว้
เอาฝากไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะตัวเลขเนาะเห็นบ่เนาะเห็น
อันนี้ต้องยาเพียงไร
นะคะ ตัวเลขแนวทางค่ะ เดี๋ยวมันตรงกล่องไหม ตรง พี่น้องคะผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ
มาก่อนไป
ทุกโศกมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะ
ขาด
ไปแม่เฮา เอาแม่หนูถือกระเป๋าให้แม่พับเขาก็ได้ ไปพี่น้องตัวเลขก็ได้แล้วนะคะคันผู้ใดโชคดีมีโชคลาภจังเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เขามาไหวเดี๋ยวดอกไม้ท่านเหี่ยวอยู่ เพิ่นบอกเพิ่นมาไหวเมื่อเช้านี่ดอกไม้ท่านเหี่ยวอยู่
อิหยังแม่ เนาะ เพิ่นมาขอเมื่อเช้านี้เนาะ มองนี่ก็คือเป็นมองเงินแสนเงินล้านบ่
โอ้ยหลายล้านแล้วเขาเจ้าได้
หลายล้านแล้วบ่แม่
เฮาก็วาสนาสิมีคือเพิ่นแหน่ครับ ผู้ให้ดอกจามปีบด้วย